ฟินฟิน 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 วันนี้เราจะมาพาเพื่อนๆทำขนมอะไรคะน้องกีตาร์ขนมในไข่ทำได้ค่ะ
โอเค
เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่ามีอุปกรณ์อะไรบ้าง
อ้าว โอเค
Okay.
หนึ่งมีเกลือ
Okay.
อ่ามีเกลือนะคะ
สองกะทินะคะ
Okay.
สามน้ำตาล
อ่าฮะ
Okay.
น้ำตาล
สี่มันนะค
Okay.
มีมันนะคะ
ะ
ก็คือมันต้องทำยังไงก่อนคะเด็กๆ
เอาไปนึ่งสามสิบนาทีค่ะใช่ค่ะ
โอเคจะเอามันไปนึ่งสามสิบก่อนนาทีนะ
Okay.
จ้า
อ่ะ โอเคนะคะ อ่ะ อันดับแรก โอเค อ่ะ อันดับแรกต้องคนมันนะคะ คนมันให้
โน่ให้พี่
คนมันให้ละเอียด ให้แบบว่าให้มัน ให้มันเละเลยนะคะ อ่ะ คนเลย
ตีตีตี
ตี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 ช่วยกันช่วยกันช่วยกัน
เยอะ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 โยอูอีกะอูเอ๊ะใช้ใช้แบบนี้
ที่จริงเอาถุงมือใส่ถุงมือแล้วก็ขยำก็ได้นะคะ
เจ แต่ต้องมันร้อนไงคะ
มันยังร้อนอยู่เพราะว่าเพิ่งเอามา ขยำไปขยำมามันก็ไม่ร้อน โอเค เราคนไปเรื่อยๆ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 นะคะ จนกว่าจะแบบละเอียดเลยนะคะ
เดี๋ยวกลับมานะคะ
เดี๋ยวกลับมาเดี๋ยวกลับมา เละแล้วนะคะ เริ่มเละแล้ว อ่ะโอเค อันดับต่อไปค่ะ อันดับต่อไปนะคะ เราจะใส่น้ำตาลเลย
เย้ ได้ใส่
อ่ะน้องกีตาร์ใส่น้ำตาลโอ้โห ใส่แค่ครึ่งเดียวก่อนนะครับ
ครึ่งเดียวก่อน
ใส่แค่ครึ่งเดียวก่อน
เดี๋ยวพี่บอก <laughs> ไม่บอกไปอีก
อ่ะเลย ใส่เลยครับ อีกอีกครับ
ใส่ไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันมีบอกเอง
อ่าเดี๋ยวมีบอกจุดเอง อีกครับ อีก
พอมันครึ่งแล้ว
พอ โอเคพอก่อน อ่านะคะ ต่อไปพี่วิด้าใส่กะทิลงไปเลยค่ะ
ต่อไป หมดเลยไหมคะ
ไม่หมดครึ่งเดียวก่อนนะคะ
มันมีบอกนะคะ เออที่มันไหลดี พอ
อีกนิดนึง
พอพอพอ
โอเค
พอแล้ว
อ่ะ แล้วก็ใส่เกลือค่ะ
เกลือหมดเลยไหมคะ
เกลือครึ่งเดียว
ไม่ได้เชื่อ ไปยังคะ
โอเค
เดี๋ยวแล้ว
โอเค เดี๋ยวนะคะ สุดท้ายใส่แป้งมันเลยค่ะ
หมดเลยไหมคะ
ค่ะ หมดเลยค่ะ แป้งมันใส่หมดเลยนะคะ
แล้ววันนี้หมดไหม
ไม่เอายังครับ โอเค ต่อไปน้องกีตาร์คนเล
Okay.
ดุดดุดดุด
ย โอ้โห ค่อยๆ ค่อยๆ นะครับ
โอ้ย ค่อยๆหน่อยนะ
โอ้
น้อง
ดีๆ ครับ คนเลย คนให้ดี เนี่ยค่ะเราก็ขยำกันมา ยี่สิบ นาทีแล้วนะคะ แล้วก็ได้แป้งแบบนี้อ่ะตอนนี้นะคะเราก็จะเริ่มปั้นแล้วค่ะหยิบนิดเดียวครับกีตาร์อันนี้มันใหญ่เกินครับ ใหญ่เกินเดี๋ยวไม่กินไม่อร่อย อ่ะปั้นเลยปั้นไปเรื่อยๆนะคะ ปั้นไปเรื่อยๆจนกว่าจะเสร็จนะคะในกะละมังนี้
โอ้ my
แล้วเราก็จะใส่อันนี้ไว้
นี่ครับได้ไหม
ปั้นให้สวยๆหน่อยครับ อ่าปั้นให้สวยๆเหมือนของพี่วิดา แล้วเราจะได้นำไปทอดกันนะคะ อ่าฮะ ปั้นให้สวยๆ โอเค
โอ้ใหญ่เกินไป
อือฮึ ปั้นให้ดีเลย
ดูผมนี่ครับ
โอเคครับ ปั้นให้สวยๆนะคะ แล้วเราก็จะปั้นกันไปเรื่อยๆนะคะจนกว่าแป้งจะหมดนะคะ
Oh no. Oh no, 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 no.
โอเคเดี๋ยวเราจะไปดูตอนที่เราปั้นเสร็จแล้วเราก็จะไปทอดกันนะคะ ตั้งไฟนะคะ ตั้งไฟกลางๆเปิดไฟกลางแล้วก็ทอดนะคะ แล้วก็คนไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะสุก ทอดประมาณสิบนาที
แม่ช่วยด้วย แม่มองไม่เห็น แม่ดู
คนไปเรื่อยๆนะคะ
ฮัลโหล ฮัลโหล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 หนึ่งสองสามสี่ ฮัลโหล ฮัลโหล
ขนมไข่นกกระทาของเราก็เสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะชิมให้ดูค่ะ
อ่ะชิม
อืม อร่อยค่ะ อืมฟิน อร่อยไหมคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่อง V K M Family ด้วยนะคะ บ๊ายบาย